เห็นจะไม่เข้าใจกันมั้ง จริงมันมีตัวของคนเราทุกคน แต่คำศัพท์ที่ว่านิวรณ์หา มันเป็นบัญญัติต่างหาก แท้ที่จริงมันอยู่ในตัวของเราแท้ทุกคน ท่านกล่าวถึงเรื่อง อุปสรรคเรื่องสักขาวรนิคะ สักขาวร มัคคาวร คือเป็น นิวรณ์ของมรรค ของฌานทั้งหลายนั้น เพราะเหตุที่กามฉันทะเบื้องต้น มันเป็นเรื่องของโลก มันจึงกีดกันเป็นอุปสรรค ของการทำฌานทำมรรคผลนิพพาน คำว่าฌานคำว่า โลกิยะ กับโลกุตระ คือทางที่เข้าไปถึงโลกุตระได้แก่ฌาน ได้แก่มรรค คราวนี้นิวรณ์ มันเป็นเรื่องของโลก มันเลยกีดกันไว้ แม้เขาถึงฌานแม้เขาถึงมรรคได้ ท่านจึงเรียกว่านิวรณ์ หายจาก กามฉันทะ ความพอใจยินดี ติดใจเพลิดเพลิน สนุกสนาน ม่วนซื่นอยู่กับกาม นี่มันยังเป็นเหตุกีดกัน ไม่เข้าถึงฌานไม่เข้าถึงมรรค แท้ที่จริงมันเป็นชื่อ ต่างหากกับอันที่ว่านิวรณ์นิวรณ์ก็ดี แท้ที่จริงมันในตัวของเราทุกคน มีทั้งนั้น เรียกว่ากามฉันทะนิวรณ์ พยาบาท ความอาฆาตจองล้างจองพระ ซึ่งกันและกัน ครั้งเมื่อมีกามฉันแล้ว พูดในที่นี้พูดทั้งเรื่อง การปฏิบัติ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพยาบาทในที่อื่น พยาบาทในตัวเอง ทำให้เสื่อมเสีย เบียดที่คนทำให้เสื่อมเสีย กำลังวังชาเรี่ยวแรง ในเบียดเบียนตน ทำให้เสื่อมเสียเกียรติคุณคนอื่น คืออยากจะให้ได้ ตาของตนความสุขของตนซึ่งตนเข้าใจว่าสุข อันนั้นเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนในใจ ตั้งจิตใจเบียดเบียนแล้ว มีกามฉันท์แล้วก็เบียดเบียนคนอื่น กามมันต้องส่งออกนอก เพ่งออกนอก ถ้ามีกามเกิดขึ้นแล้วมันก็ส่งออกไป <coughs> ทินมิทะความง่วงเหงาหานอน ไม่ได้ง่วงอะไรหรอก ความซึมเซ่อ ในเหตุนั้น คิดซึมคิดเซ่อถึงเรื่องนั้น มันเลยเรียกว่าทินมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านเต็มที่ จนคุมจิตไม่อยู่ มีจิตวิชาลังเลสงสัย ว่าอย่างไรนอชีวิตร่างกายของเราจะเป็นไปหรือไม่เป็นไปนอ สมปรารถนาหรือไม่สมปรารถนา วิตกวิจาร ถอยหน้าถอยหลัง อันนี้เรียกว่านิวรณ์ห้า มีในตัวของเราทุกคน แต่นิวรณ์ห้านั้น พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ติท้ายเดียว ถึงยังไงไงเราก็รู้เรื่องรู้ไว้ พอละนิวรณ์ห้าจะที่เข้าถึงฌานสมาธิ พักผ่อน ได้ความสุขสบาย ปราศจากอามิส อันนั้นเรียกว่า เข้าพักผ่อนจิต อยู่ในโลกอันนี้ไม่มีการพักผ่อน ก็เลยเดือดร้อนวุ่นวาย เป็นทุกข์ใจ ถ้าเมื่อเข้าถึง สมาธิ ละนิวรณ์แล้วเข้าถึงสมาธิ เข้าถึงฌานก็ตามเถอะเข้าถึงสมาธิก็ตามเถอะ แนวพักผ่อน เรียกว่า ได้ความสุข ในชีวิตที่อยู่ใน โลกอันนี้เรียกว่ากามโลก คือมันเพลินลอยอยู่คออยู่ในโลกอันนี้ ยินดีมัวเมาในนี้ตั้งแต่เกิดมา แล้วเกิดก็เกิดในกามโลก เรียกว่าอยู่ในกามภูมิ ตัวอวัยวะเราทั้งหมด เป็นบ่อเกิดแห่งกามกิเลส จึงเป็นเหตุเศร้าหมองจิตใจฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา หาความสงบไม่ได้ จึงเรียกว่า กามโภคะ ลอยคออยู่ตรงนี้ ไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติ เหตุนั้นเมื่อเรา ละกามฉันทะ เป็นต้นนะนิวรณ์ห้า เข้าไปสงบ เป็นฌานก็ดีเป็นสมาธิก็ดี พักผ่อน ชั่วครู่หนึ่งขณะหนึ่งก็ตาม ความสุขความสบาย ดีกว่ามีอายุตั้งเก้าปีสิบปียี่สิบสามสิบปีอะไรต่างๆไม่จะเกิดถึงวันตาย ไม่มีการพักผ่อนเลย ใจของตนไม่รู้รักษาใจของตนไม่ได้ ตัวของตนไม่เป็นต้น ของตัว วุ่นวายอยู่ตลอดกาลเวลา ทุกชิ้นทุกส่วน ตัวของเราตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นภัยอันตราย แก่สมาธิเป็นภัยอันตราย แก่จิตใจ ที่เห็นว่ามีความสุขสบายเพราะเหตุที่ไม่เข้าใจตามเป็นจริง ลุ่มหลงตามเป็นจริง มีตาก็สาย ส่งสายไปดู โลกวัตถุภายนอก สารพัดวัตถุทั้งปวงหมด ไม่ว่ารูปผู้รูปคนไม่ว่าต้นไม้ภูเขา ไม่ว่าสิ่งสดสวยงดงามอะไรต่าง ที่เห็นด้วยตาเป็นรูปเห็นด้วยตาแล้ว นำมาปนปือ นำมาบำรุงบำเรอ ให้ใจนี่แหละให้ส่งไปตาม ไม่อยู่ที่คงที่ใด นี่มันดีในกามคุณห้า มีหู ได้ยินเสียงอะไรต่างๆ เสียงเพราะอะไรไม่เพราะ เสียงเพราะก็มาบำรุงบำเรอเสียงไม่เพราะก็มา เดือดร้อนวุ่นวาย ไม่อยากได้ยินมันก็หากได้ยินนั้นไม่ฟังก็ได้ยิน เกิดให้เกิดรำคาญ ให้เกิดวุ่นวายนี่โหจังว่า เป็นภัยแก่จิตใจ มีจมูก ถูกกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม สารพัดทุกอย่าง จมูกมันปิดไม่ได้ ปิดจะไม่มีลมหายใจ มันก็ตายทันที ตาและหูยังพอปิดได้บ้าง ถ้าจมูกปิดไม่ได้เลย นักก็เขาเรื่องจมูก สูบออกสูบเข้าอยู่อย่างนั้น ทั้งเหม็นและหอม พอใจและไม่พอใจ กระสับกระส่ายวุ่นวายอยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นภัยอันตราย แก่จิตใจอย่างยิ่ง ลิ้นเป็นบางครั้งบางคราว เมื่อเรารับอาหารรับทานอาหารในรสชาติอะไรต่างๆจึงค่อยปรากฏ เผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว แล้ว รบกวนไม่ให้จิตใจอยู่นิ่งได้ สัมผัสทางกาย เย็นร้อนอ่อนแข็ง อันนี้ก็ สารพัดทุกอย่าง ถูกอยู่ทุกเมื่อแต่หากว่า ถูกก็เหมือนกับไม่ถูกเพราะไม่ค่อยจะรู้สึกตัวไม่ค่อยจะใจใส่ ยังมีเวลาเว้นว่างบ้าง อวัยวะทั้งหลายเหล่านี้ เป็นบ่อเกิดของ กิเลสกาม ไม่หนีจาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี้ ไม่หนีจากกามคุณห้า ไม่หนีไม่หนีจากนิวรณ์ห้า กามคุณห้าก็ไม่หนีจากนิวรณ์ห้า กามคุณนี่แหละเป็นตัวนิวรณ์ พระพุทธเจ้าท่านก็ชม ผู้ที่อยู่ในกามกิเลสก็ชม ไม่ใช่ติทั้งหมด ยินดีกับลูก ถ้าหากว่า คนไม่มีความพอใจยินดีกับลูก ก็ไม่ทำบุญสุนทาน ไม่สร้างกุศล เพราะอยากได้ลูกสวยๆเพราะจะได้ลูกงามๆตัวของเราก็จะได้งามๆ ให้สวยสดงดงาม เป็นที่น่าเจริญเพลินใจ นั่นแหละเป็นเหตุล่อให้ สร้างบุญสร้างกุศล อยากฟังเสียงเพราะเพราะ ก็ทำบุญสุนทาน ปรารถนาเสียงเพราะเพราะให้ทานเสียง ข้อนำพับเพลงอะไรต่างๆ ดีที่ที่กล่าวด้วยประการต่างๆเป็นเครื่องบำรุงบำเรอ คิดว่าจะได้ เสียงเช่นนั้น ในอนาคตข้างหน้า จึงต้องบำรุง อันนั้นทำอันนั้นทำบุญอันนั้น กลิ่นก็อยากได้ของหอม บูชาพระธรรมพระสงฆ์เพราะอยากได้กลิ่นหอมๆนั้น บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะต้องการอันนั้น กลิ่นหอมๆอันนั้น รสก็ต้องการรสอร่อย อยากจะให้รสอร่อยอร่อยทำบุญนำทานก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้น จะได้อานิสงส์ตอบแทนนั้น โผฏฐัพพะสัมผัสถูกต้องนิ่มนวล ให้ฉันนั้นเหมือนกัน นี่ที่จะทำบุญสุนทานที่จะ สร้างกองการกุศลทั้งหลาย ที่ว่ามานั้นก็เพราะเหตุที่ปรารถนา พระพุทธเจ้าท่านก็ชมเชยว่า คนทำบุญเช่นนั้นดีกว่าทำบาป ทำบาป ให้เป็นประโยชน์ แก่ตนและคนอื่น ให้เป็นประโยชน์แก่ตนคือเบียดเบียน ตน ทำความชั่วให้ แล้วก็จะได้รับความชั่วนั้นตอบแทนเช่นเดียวกับบุญ และก็เบียดเบียนคนอื่นด้วย ทำคนอื่นให้เสียด้วยทำคนอื่นให้เสียหาย ท่านชมเชยสรรเสริญเหมือนกัน เป็นผู้ รูปสวยรูปงามกิน หอมด้วยประการต่างๆในนี่นามท่านยังชมเชยสรรเสริญ มีครอบครัวอยู่บ้านเรือน สร้างฆราวาส ประกอบด้วยคุณงามความดี ปองดองสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว นี่ให้อิสระเสรีภาพ แก่กันและกัน อันนั้น เหล่านี้เป็นต้น ท่านก็ชมเชยสรรเสริญ ท่านยังสอนอีกซ้ำ อยู่ของฆราวาส มีบุตรภรรยาสามีต้องปองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน ได้รับความสุข เพราะโลกอันนี้ มันเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เหตุนั้นปราศจากความเบียดเบียน คือมีเมตตาปราณีปองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน นั่นเป็นเหตุนำมาซึ่งความ ที่อยู่ในโลกอันนี้ โลกอันนี้นะมัน มีที่ไหนจะไม่ทะเลาะกัน รักแสนรัก หวงแหนแสนแสนหวงแหน มันจะต้องมีทะเลาะกันอยู่ล่ำไป ไม่ต้องมีวิวาททุ่มเถียงอยู่ล่ำไป เพราะใจอันนั้น มันไม่เป็นสุข ใจอันนั้น มัน มีกิเลสอยู่ใจอันนั้น เมื่อมีกิเลสก็ต่างคนต่าง มีกิเลสก็หามหัน เข้าใส่กันทันที ความทะเลาะเกิดขึ้นจากอันนี้ เกิดจากกิเลสนั้น รวมความแล้วว่า กามกิเลสตัวเดียวนั่นแหละเป็นเหตุ ให้ทะเลาะวิวาทกันก็ดี เห็นพระพุทธเจ้าว่า เมื่อมี มีอยู่ในฆราวาสจึงต้องอดรนทนสู้ ด้วยความ เพียรพยายามอดทน เมื่ออดทนได้ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งและไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน วิวาททุ่มเถียงซึ่งกันและกัน ท่านชมว่ามีความสุข เรื่องธรรมทั้งหลาย มีทั้งหยาบและละเอียด อันเดียวนั่นแหละ หยาบกว่าอันเดียวอันนี้ ละเอียดกว่าอันเดียวนั่นแหละ คือกามคุณห้านั่นแหละหยาบก็ดี ละเอียดคือกามคุณห้านั่นแหละ งดเว้นจากนิวรณ์ห้านั่นแหละ คือการคือกามคุณห้านั่น หยาบก็คือนิวรณ์ห้าครอบงำละเอียดก็คือละนิวรณ์ห้า ถึงผลถึงฌานสมาธิสมาบัติก็ตรงนั้น แท้ที่จริงแล้ว ท่านพูดถึงเรื่องฌาน นิวรณ์ห้าเป็นเรื่องกีดกันของฌาน พูดถึงเรื่องสมาธิแล้ว ไม่มีการกีดกัน อุบาสกอุบาสิกาสมัยก่อน เป็นฆราวาสก็ได้มรรคได้ผล ท่านไม่ได้ห้าม โสดาสกิทาคานาคา อยู่มีครอบครัวอยู่ทั้งนั้น ผู้บวชในพุทธศาสนาซ้ำอีก ไม่ทำให้ถึงมรรค ไม่ทำให้ถึงผล อะไรจึงเป็นอย่างนั้น เพราะสมาธิ เรียกว่าต่อสู้ ฌานเรียกว่าหลบ เข้าไปพักผ่อน หลบไม่ได้ไม่ต่อสู้มันก็หลบไม่ได้สิ สงบนิ่งเข้าไป อยู่หนึ่ง มันสงบไม่ได้เพราะชายเพราะนิวรณ์ห้าก็กวน ส่วนสมาธินั้นไม่เป็นอย่างนั้น ต้องต่อสู้ปากบันทุกด้านทุกทาง จนกระทั่งกระจายหมด จายหมดแตกหักลงหมด จนไม่มีอะไรเหลือหรอ ก็เข้าสมาธิได้เท่านั้นเอง มันแตกกันตรงนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าจะเป็น ผู้ หนีจากโลกจะต้องต่อสู้โลก หนีจากโลกต้องต่อสู้ ถ้าต่อสู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ ตกลงว่า อยู่ในโลกในแองแมงไปก็ได้ ฌานกับสมาธิมันแตกกันตรงนี้ เอาละฌานในสมาธิก็ไม่ต้องละ เราไม่ต้องพูดถึงละ พูดถึงสิ่งใดที่มันมาขัดขวาง จะต้องถากถางจะต้องฟาดฟัน ท่านเรียกว่านิวรณ์เป็นเครื่องกีดกัน มันต้องถากถางต้องกีดกันนิวรณ์นี้ ไม่ลบล้มทับทาง ขวางทางอยู่ เราเว้นไปทางอื่นเสีย มันก็ขวางมันล่ำไป ไปมาก็ต้องเว้นขวาง อย่างนั้นล่ำไป เราถางเสีย เราฟันออกเสีย ลื้อออกเสีย ให้มันเตียนเสีย แล้วก็เดินในคล่อง ส่วนปัญหานี้ จะต้องชำนาญเหมือนกัน เอาละอธิบายทางนี้ละ ทะหรือสมาธิ แปลว่าทำความสงบ สงบไม่มีสองอย่าง ว่าไม่สงบนิ่งแน่วเข้าไปโดยใช้คำบริกรรม กำหนดให้อยู่กับคำบริกรรม จะพุทโธพุทโธหรืออานาปานสติก็ตาม ให้อยู่ในที่นั้น จิตใจแน่วแน่อยู่ในอันอารมณ์อันเดียว ในพุทโธนั่นแหละหรือในอานาปานสตินะให้แน่วแน่อยู่ในอันเดียว จิตก็จะรวมวูบวาบเข้าไป จนหายจาก พุทโธหรือหายจากอานาปานสตินั้น เงียบไป บางทีอาจจะไม่รู้ตัว บางทีก็รู้ตัวอยู่ ว่ามัน เนี่ยมันว่ามันสงบเย็น พอใจยินดี กับความสุขอันนั้น อันนั้นอย่างหนึ่งที่เรียกว่าฌาน อีกอย่างหนึ่ง ตั้งสติกำหนดจิต คิดผู้นึกนี่แหละ จะภาวนาพุทโธหรือว่า อานาปานสติก็ได้ ในภาวนาพุทโธอานาปานสติ ตั้งจิต กำหนดจิตเห็นอาการของจิต มันคิดนึกสงสัย ในไปในทางใดก็รู้ จนกระทั่งรู้เท่ารู้ตัวทุกขณะ รู้ก่อนมันเกิด ไม่ใช่รู้แต่มันมันเกิดอะไรมันเคยรู้ รู้ไม่ใช่ติดอารมณ์อะไรมันจะไปผูกพันในอารมณ์อะไร คนเรามัน มีอารมณ์ร้อยแปดพันประการ จิตไม่นิ่งหรอก สารพัดแต่มันจะเกิด เกิดในที่นั่นน่ะนิดๆหน่อยๆมันเกิดขึ้นในที่นั้น รู้เท่ารู้เรื่องอยู่อย่างนี้ บางทีคิดค้น เหตุนั้นเกิดขึ้นมานั้น คิดค้นไปจนสุดสาย มันคิดอย่างมันส่งไปในเสียง ไม่ต้องนึกพุทโธไม่ต้องภาวนาพุทโธก็ได้ ภาวนาปาสติไม่ต้องพิจารณาก็ได้ เสียงมันเกิดจากอะไร มันมีประโยชน์อะไร แล้วมันเป็นภัยเป็นโทษยังไง มันให้เกิด ประโยชน์อะไรบ้าง มันเสียงอันนั้น พิจารณาจนกระทั่งเห็นเสียงนั้น ตามเป็นจริง คือว่ามันเกิดจาก วัตถุได้แก่ธาตุทั้งสี่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือพร้อมทั้งสี่อย่าง เกิดขึ้นมาจึงเป็นเสียง เราไปยึดเอาเสียง ให้เป็นอารมณ์ เลยเป็นอารมณ์ของเรา พิจารณาจนกระทั่ง มันถอนจากนั้นเสียมันไปยึดไม่ไปยึดผู้ไปยึดก็ไม่ ไม่เป็นของ จริง เสียงก็ไม่เป็นของจริงเป็นสักแต่ว่าเสียงผู้ไปยึดก็สักแต่ว่ายึด เพราะนั้นปล่อยวางไม่ก็ได้ มันนี่เรียกว่าสมาธิ มันมีปัญญาไปพร้อมๆกัน หัดอย่างนี้เรียกว่า หัดสมาธิ หัดสมาธินี้กันถ้าหากว่า จิตใจมันแน่วแน่วเกิดความรู้ขึ้นมา ทั้งสองอย่างนี้ให้เป็นไปด้วยกัน มันหากเป็นเอง มันจะรวมว่าเป็นฌานกับเป็นเองมัน เกิดความรู้สึกขึ้นมา เกิดอุบายปัญญาอะไรต่างๆตามรู้ตามเห็น สิ่งต่างๆมันหากเป็นของมันเอง ขอแต่ว่า เราผู้พิจารณาเราผู้ทำนั้น อย่าท้อถอย ทำไปมันไม่เกิดหรอก แต่หากจะรู้โดยตนเอง ว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้นจากอะไรต่ออะไร หากรู้โดยตนเอง มีประโยชน์ มันออกจากฌานมาแล้ว มันว่างเปล่า เคยว่างเปล่าของความบริสุทธิ์ของใจ มันใสสะอาดบริสุทธิ์มันก็เหมือนกับน้ำมันจริง น้ำถ้ามันใสๆ ถ้าไม่นิ่งมันก็ไม่มีเงา น้ำใสมันนิ่งมันต้องมันต้องค่อยมีเงาถ้ามันกระเพื่อมอยู่ก็ไม่เกิดเงา ฌานกับฉะนั้นเหมือนกัน เกิดเงาคือปัญญา ส่องเห็นสารพัดทุกอย่าง เมื่อออกจากสมาธิเมื่อออกจากฌานมาแล้ว สมาธินี่เห็นไปด้วย